วันนี้ก็จะพาทุกคนมาชมต้นยี่หร่านะคะ หลังจากที่พี่อ้อได้ตัดยอดทำสาวเขาไป สักระยะหนึ่งนะคะ ก็จะมาอัปเดตให้ชมกันว่าตอนนี้ต้นยี่หร่าเป็นยังไงบ้างแล้วนะ ก็มีอยู่แค่ต้นเดียวนี่แหละค่ะ ยี่หร่าก็เป็นพืชสวนครัวที่หอมแล้วก็มีรสชาติที่เผ็ดร้อนแรงนะคะ ใครที่ชอบอาหารรสจัดๆก็น่าจะชอบนะ ส่วนตัวพี่อ้อเนี่ยจะชอบมากๆเลยนะคะ เอาไปผัดใส่ปลาดุกหรือว่าเอาไปผัดใส่เนื้อก็จะเข้ากันมากๆเลย อันนี้ก็หลังจากที่พี่อ้อตัดยอดไปประมาณเดือนหนึ่ง เขาก็แตกยอดออกมาเป็นพุ่มเลยนะคะ ต้นไม้หน้าแล้งค่ะ ไม่ได้งามมากนะ นี่ก็ถือว่า ก็พอใช้นะคะ ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยก็น่าจะงามมากกว่านี้นะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นผักชีญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งพี่อ้อก็ได้ปลูกมาสักประมาณ อายุน่าจะสักประมาณ 3 ปีได้แล้วนะคะ ก็ตัดยอดเขาบ่อยๆ ทำสาวเขาบ่อยๆ เขาก็จะอายุยืนยาวให้เรากินได้ตลอดไปนะคะ ซึ่งคราวที่แล้วที่พี่อ้อได้ตัดยอดยี่หร่า พี่อ้อก็เอาไปปักชำนะคะท่านผู้ชม เนี่ยคงเป็นเพราะว่าหน้าแล้งนะ อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ พี่อ้อได้ชำไป 5 ยอด ก็รอดมาแค่ยอดเดียวนะคะ ตอนนี้ก็กำลังแตกใบนะคะ ถ้าเป็นการชำในหน้าฝนเนี่ย ชำไปสัก 5 ยอดก็จะติดสักประมาณ 4 ยอดนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็รอดแค่ยอดเดียว <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าหน้าแล้งอากาศค่อนข้างที่จะแห้งแล้ง ไม่มีความชุ่มชื้นเลยค่ะ ต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยบางต้นนะคะ ก็มีใบที่แห้งเกรียม เพราะความร้อนนะคะ การดูแลต้นไม้หน้าแล้งก็เป็นสิ่งที่ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะ ถ้าเผื่อเรารู้วิธีดูแลรักษาเขา เขาก็จะอยู่รอดให้เรากินได้ตลอดไปนะคะ ต้นยี่หร่าก็เช่นเดียวกันค่ะ ความจริงนะ ถ้าเป็นหน้าร้อนหน้าแล้งเนี่ยควรจะรดน้ำเช้าเย็น <laughs> แต่พี่อ้อก็ขี้เกียจค่ะ ก็รดน้ำแค่วันละครั้งนะ หรือถ้าช่วงไหนที่ไม่ได้อยู่บ้านหลายวัน ก็ไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ นางอยู่รอดปลอดภัยได้ขนาดนี้ก็ถือว่าแข็งแรงมากๆแล้วนะ <laughs> ถ้าเป็นต้นอื่นก็น่าจะตายไปแล้วนะคะ ต้นยี่หร่าก็ขยายพันธุ์โดยการปักชำค่ะ แล้วก็เพาะเมล็ดนะ พี่อ้อเคยเพาะเมล็ดไม่เคยขึ้นเลยค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรนะ เคยซื้อเมล็ดมาจากร้านที่ขายพวกของเกี่ยวกับการเกษตรเนี่ยค่ะ เอามาเพาะก็ไม่ขึ้นนะคะ แม้จะใช้ดินเป็นพีทมอสก็ตาม ก็ไม่ขึ้นค่ะ ต้นนี้ก็ได้จากการปักชำนะคะ